เสี่ยอ้วนโปรฟรีดาวน์เป็นยังไง <laughs> โปรฟรีดาวน์เป็นยังไงเสี่ยอ้วนก็งงๆนะครับลูกค้าชอบถามว่าโปรฟรีดาวน์เป็นยังไงครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะครับสำหรับโปรฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์คือโปรที่ไม่ได้ใช้เงินออกรถนะครับ ลูกค้า รับรถไปใช้ เลยไม่ต้องจ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับเขาเรียกว่าโปรฟรีดาวน์นะครับFC ที่สนใจ FC ที่อยากได้ รถที่จัดโปรฟรีดาวน์นะครับตาสดสวดนี่แหละครับตาสดสวดนี่แหละ <laughs> yanmar YM นะจัดโปรฟรีดาวน์นะครับอ่ะบางคันมีเงินทอนด้วยนะครับทอนเป็น ค่าน้ำมันทอนเป็นปั๊มลมทอนเป็น อย่างอื่นก็ได้นะครับมูลค่า 10,000 20,000 30,000อู้ทำไมมูลค่าเยอะจังนะครับอ่ะก็ลูกค้าสนใจลูกค้าก็มารับโปรกันนะครับเรามีYM เป็นส่วนใหญ่นะที่จัดโปรฟรีดาวน์นะครับแล้วก็ EF 514 เป็นบางคันแต่ EF 514 ส่วนมากจะไม่มีเงินทอนนะ แต่ว่า YM นะครับบางคันมีเงินทอนสูงสุดถึง 30,000 บาทนะครับลูกค้าจะทอนเป็นค่าบำรุงรักษานะเอาน้ำมันเครื่องไปสัก2ลัง3ลังเอาปั๊มลมหรือเอาเงินเติมน้ำมันนะครับ ก็จัดให้นะครับแต่ว่าโปรที่จัดไม่ได้ทุกคันนะครับมันมีบางคันที่ต้องอาจจะไม่ได้เงินทอนนะครับก็ดูกันเป็นคันๆไปนะครับ สำหรับ ตัว YM นะส่วนEF 514ครับก็ ราคาเขาจะประหยัดเขาจะได้เรื่องราคาที่มันถูกมากๆนะครับ ลูกค้าสนใจก็มาดูกันนะครับ EF 54ก็จะได้เรื่องราคาที่ถูกมากๆราคา 200,000 กว่า 200,000 กว่าเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็รถที่ฟรีดาวน์มีอะไรอีก ก็จะเป็น yanmar กลุ่ม Solid นะครับ yanmar กลุ่ม Solid นะ เรื่องราคานะครับลูกค้าบางคันเสี่ยอ้วนอาจจะไม่ได้คุยเรื่องราคาให้ฟังนะเพราะว่าหลายคลิปแล้วเสี่ยอ้วนก็จะคุยเรื่องราคาให้ฟังนะครับ วันนี้ก็จะคุยเรื่องโปรนะ แล้วก็ yanmar Solid นะ Solid ก็เหมือนกันนะครับมีหลายราคาเหมือนกัน75แรง มีเดี๋ยวนี้ก็มีบางคันก็จัดโปรแถม เขาเรียกว่าเป็นส่วนลดให้นะครับเป็นส่วนลดอาจจะเป็นคูปองเติมน้ำมันหรืออาจจะเป็นพวกน้ำมันเครื่องอุปกรณ์บำรุงรักษาให้มูลค่า 10,000 บาทสำหรับ Solid นะ Solid 75แรง แล้วก็ yanmar Solid นะต้องมี yanmar ด้วย <laughs> แล้วก็ตัว yanmar 50แรงตัวที่เป็น Solid ก็ราคาถือว่าดีนะครับจัดโปรฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับ ใครสนใจใครอยากได้นะโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยสำหรับโปรฟรีดาวน์นะครับ มีเงินทอนไปเติมน้ำมันด้วยนะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 0947064430 นะครับ 6 4430 นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ดาวน์น้อยดาวน์มากก็เข้ามาดูกันนะครับสำหรับ FC ที่อยากได้เป็นกลุ่มคูโบต้านะครับ กลุ่มคูโบต้าก็จะขายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะ ส่วนมากก็จะดาวน์กันที่ประมาณ50,000นะครับ หรือใครจะซื้อสดนะครับ ขอราคาพิเศษนะครับ ขอราคาพิเศษก็แจ้งเข้ามานะครับ กลุ่มเงินสดก็จะได้ราคาที่ถูกลงมาเยอะมากนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คูโบต้าอยากได้ yanmar อยากได้นิวฮอลแลนด์อยากได้จอห์นเดียร์อยากได้รุ่นไหนโทรหาได้นะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ดูคลิปนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ